ผลการออกเลขรางวัลหวยห้านอยห้านอย v i ไประจากงวนที่21กรกฎาคม2 5 6 8รล่างวันเลข2องตัวรางเลขชี่ออก3838าแล่างวันเลข2องตัวบนเลขที่ออก8181ล่างวันเลข3ามตัวบ,บนเลขที่ออก, 8, 1, 8, 1. บบออก7 8 1 7แ1นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยห้านอยห้านอย v i ไประปจากงวนที่21 กระดาพม2 5ง8ขอให้โชคดีไม่ใช่ถูกหวยห้าน้อย V.I.P. ได้รับเงินกันทุกคนด้วจ้าฝากไว้ในด้วยจ้าซับตะใครกดติดตามและเป็นกำลังใจขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังและมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยห้าน้อยในวันพุงนี้สำหรับมือนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า